สวัสดีครับนะครับมาพบกับเก่งนะครับจากช่องมิตซูมหาชนนะครับวันนี้ครับเราอยู่ที่จังหวัดตากครับผมนะครับตำบลหนองหลวงครับอำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับเรานำรถ แอทลีทนะครับ โฟร์ wheel สีส้มนะครับมาส่งให้กับพี่รัตยาแล้วก็พี่สุเนศนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของรถนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงครับแล้วก็เห็นรถแล้วเป็นยังไงนะครับแล้วก็การจัดไฟแนนซ์หรือว่าการบริการต่างๆนะครับถูกใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาพบกับพี่รัตยาแล้วก็พี่สุเนศเลยนะครับสวัสดีครับพี่ อ่าก่อนอื่นนะครับผมขอถามว่า ถูกใจไหมครับกับรถคันนี้
ถูกใจค่ะชอบมากเลยค่ะสวย <laughs> แล้วก็
<laughs>
โดนใจค่ะ
โดนใจเนาะ
แฟนชอบแบบนี้นะคะ
ครับผมนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกก่อนนะครับพี่สุเนศนะครับติดต่อกับเรานะครับผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ add ไลน์มานะครับ add ไลน์มาก็ลูกค้าก็เลือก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 นะครับชอบแต่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับก็จบกันนะครับวันรับรถก็ตรงตามแบบที่เราต้องการนะครับตรงตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ พี่สุเนศเขาเป็นคนพูดน้อยนะครับแต่ว่า พูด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 ทีหนึ่งนี้หนักแน่นเลยครับแต่ว่าพูดน้อยนิดนึงนะครับก็นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขอฝากร้านนะครับของพี่สุเนศแล้วก็พี่รัตยานะครับเป็นนี่ครับ ไอศครีมไผ่ทองนะครับนี่ไผ่ทองไอศครีมนะครับ ท่านใดนะครับที่อยู่ในเขตจังหวัด ตอนนี้มีจังหวัดไหนบ้างครับพี่
ไอ้ตากกำแพงค่ะแล้วก็พิษณุโลกกำลังจะไปเชียงใหม่ด้วยค่ะ
อืม
แต่ของเราต้องเป็นต้นไผ่สีทองแบบนี้นะคะเพราะว่ามีค่ะ
อ่าเดี๋ยว close up ไปที่ต้นไผ่สีทองนิดนึงครับ
มีป้ายต้นไผ่สีทองค่ะ
นี่จะต้องเป็นต้นไผ่สีทองแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์นะครับขึ้นเบอร์ของของพี่รัตยาไว้ให้นะครับว่าเผื่อท่านใดนะครับที่อยู่ในเขตละแวกนี้นะครับต้องการที่จะ
ค่ะ
มีอาชีพนะครับ หรือว่าต้องการที่จะนำไอศครีมนะครับไปออกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวชนะครับหรือว่างานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ต้องการไอศครีมนะครับติดต่อพี่เขาได้เลยนะครับผมนะครับพี่เขาบริการดีอันเมื่อกี้ผมทานแล้วไอศครีมอร่อยมากครับนะครับก็ ฝากฝากร้านสักนิดนึงครับพี่
ก็ถ้าลูกค้า อยู่แถวจังหวัดตากหรือกำแพงพิษณุโลกนะคะต้องการรับเหมาตามงานต่างๆก็โทรมาได้ค่ะเบอร์ศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ดห้าหกหนึ่งแปดสามหกค่ะพวกเรายินดีบริการค่ะโทรมาได้ตลอดเวลาค่ะ <laughs> แม่สอดด้วยค่ะ
<laughs> แม่สอดด้วยนะฮะแม่สอดด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่สอด
แล้วก็กำลังจะไปเชียงใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะไปเชียงใหม่ค่ะ
ประมาณประมาณไหนครับพี่เชียงใหม่
กลางกลางเดือนนี้ค่ะ
กลางกลางเดือนนะครับครับผมลูกค้าท่านใดที่อยู่ในเขตจังหวัดตามที่พี่เขาแจ้งไปนะครับต้องการไอศครีมไปออกงานนะครับติดต่อได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับสุดท้ายนี้ครับเดี๋ยวผมก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับ พี่ๆทั้งสองนะครับที่ไว้วางใจนะครับให้เรามิตซูมหาชนดูแลนะครับผมก็ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าเราจะไปไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ <laughs> พี่เขาเล็งๆอยู่ <laughs> คลิปหน้านี่แม่สอดใช่ไหมพี่ <laughs> ครับผมครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วยังไงก็ อยากได้รถมิตซูครับ นึกถึงเราครับ มิตซูมหาชนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่
เยี่ยมมาก
<laughs> อ่า